ครับขึ้นมาระดับ สี่สิบ เมตรแล้วครับ บนเสาสัญญาณครับ เสาต้นนี้ หกสิบ เมตรครับผม ก็เห็นแต่ไฟครับ มาถึงมืดเกิน เลยไม่ได้ดูวิวตอนสว่างนะครับ ข้างล่างเป็น ตัวเมืองเอ่องายครับ อำเภองาย เมืองงายครับ วันนี้ขึ้นมาสองคนครับ มีผู้ช่วยคนหนึ่ง เอามาฝึกงานเผื่อผมวางมือเขาจะได้ทำต่อ หรือไม่ก็ เราไม่ว่างเขาจะได้ทำต่อครับผม วันนี้ เสาร์นี้ หกสิบ เมตรครับตอนนี้ขึ้นมาถึงระดับ สี่สิบ เมตร เดี๋ยวขึ้นไปอีก ยี่สิบ เมตร จะ ถึงรังต่อครับ ไว้ไปดูตอน ที่มีไฟสว่างแล้วกันครับ ครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็จุดไฟเผาตัวที่อยู่ข้างนอกนะแม่ที่อยู่นอกรัง ในรังเราอุดด้วยสำลีเนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา ใส่ถุงครับผม แค่แค่ไหนวะ ในทางไหนกัน ครับนี่ครับรังอยู่นี่ครับผม ก็เดี๋ยวจะแกะแล้วครับผม ครับ ไม่ใช่ครับ ดับแล้วเนาะ โอ้ มาหมดเดินเนี่ยมาสลบมันเนี่ย เสียงแพร่แพร่อยู่ หมดทั้งหมดดีกะ น้ำมันลาดมันดีกะ นอกกะ นอกว่าไหนในกะ น่าจะเป็นในนะ เนี่ยออกแขนนะ กล้องได้กะ ไหนอะไหนเสียงไหนอะ นี่ครับผม นี่ครับก็จะอุดด้วยสำลีนี่ครับ อันนี้เราโปะด้วย สำลีชุบน้ำนะครับ เพื่อเวลาเผา สำลีที่ชุบ เบนซินที่อุดจะได้ไม่ติดไฟไปด้วยนะครับเราก็เผาเฉพาะ ตัวที่อยู่ แม่ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะแกะครับ ลุ้นครับ ว้าวแจม เว้ย งามขนาด เต็มเอียดเอียดเลยเว้ย หูหน่อย ถ้าหูเข้าน้อยๆนะถึงอะ เนาะ
ก็คงค่อยเหรอ
ถ้าหูใหญ่ๆมาแค่นี้แต่ถ้าถ้าหางใหญ่ๆกับหูใหญ่อยู่นะ ลุ้นลุ้นลุ้น ว้าว ดูครับดูครับ เต็มเอียดครับอือ ชั้นนี้ครับ อันนี้ชั้นล่างสุด แม่เพียบครับ นางพญามไหนหุ่นเนาะ นางพญามเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเพื่อน ดูครับดูครับ ความเต็มของครับถ้าขนาดนี้ครับกำลังสวยครับ ดูครับ โอ้โหครับ แจ่มครับ ดูครับ สามแผ่นพอครับ สวยๆ เนี่ยแน่นนี้เนาะ สวยงามครับ รังแรกของปีครับ ขึ้นไปเสาสัญญาณหกสิบเมตร โอเคครับผม ครับ